แป๊บนึงสวัสดีค่ะก่อนแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอีกรอบนึงก่อน
สวัสดีค่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆเข้ามาชมกันก่อน วันนี้เราจะมารีวิวอะไรคะ
อาศัย
รีวิวหน้าใสนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวหน้าใสกันนะคะ
ไหนก่อน
เอาตัวนี้ก่อนค่ะ ตัวสีเขียวก่อน อ่ะ
โอเค
ยกขึ้นมาชูค่ะ อย่าเพิ่งค่ะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาดูก่อน
นี่ค่ะ เจ๊
วันนี้เรารีวิวหน้าใสค่ะ
รีวิวหน้าใสค่ะ
500 บาทค่ะ
500 บาทค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ด้วยค่ะ
ตัวนี้ด้วยค่ะ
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 อันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ด้วยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวลดผด ตัวนี้จะลดผดนะคะ
มาแล้ว
ทีนี้เราจะเริ่มก่อน เราจะเริ่มผลิตภัณฑ์ตัวแรกกันก่อน
อันนี้ก่อน
โอเค
เปิดฝา
เปิดฝาได้ค่ะ เปิดออกไหมคะ มา โอเค อึ๊บ ตัวยาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้หน้าเราใสขึ้น
บี
หยดใส่มือมามิ โอเค ขออีกหยดค่ะ แล้วก็จะวอร์มครีมนะคะ
นะฮะ
แล้วเราก็ทาทั่วหน้าเลย รีวิวใช้จริงนะคะ รีวิวจริงใช้จริงไม่มี stand-in
เอาอีก
<laughs>
นี่ต่อ
ตัวนี้เสร็จแล้ว ไม่เอา เอาตัวนี้ก่อน
โอเค
ตัวนี้ช่วยเติมความชุ่มชื้นลดเลือนริ้วรอยนะคะ เท่าไหร่คะ 500 บาทค่ะ
500 บาทค่ะ
กด อึ๊บ อึ๊บ โอเค
อุ๊อีตรงนี้
นี่นะคะ
เอ้ย
เนื้อยาจะเป็นแบบนี้ โอเค มาให้มามิ อึ๊บ
เป็นไม่ได้ เป็นสีชมพู
เราก็
ใช่ไหม
ใช้ทาทั่วหน้าค่ะ แล้วก็ทาคอด้วย
ตัวนี้ต่อ
อ่าฮะ
บุมบุมบุมชอบชอบ ชอบชอบ
ตัวสีทองนะคะ ก็จะเป็นตัวไฮยาค่ะ ก็จะเหมือนฟิลเลอร์รูปแบบทานะคะ ราคาพิเศษก็เหลือ 500 บาทค่ะ
เฮลเฮลอ่ะฮะ
<laughs>
ชีวิตธรรมะพาแต่ทาง
มา <laughs> อ่ะตัวนี้ต่อตัวนี้ก่อน
แต่ทาง แถว
ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของเติมน้ำทำให้ผิวหน้าเนี่ยขาวใสนะคะแล้วก็ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ กดอีกทีนึงค่ะ อึ๊บโอเค เนื้อครีมก็จะเป็นแบบนี้นะคะสีฟ้าอ่อนๆแล้วก็จะ warm โอเคมาใส่มือแม่ใส่มือแม่ใส่มือแม่ให้หมดโอเค แล้วเราก็จะ warm ครีมก่อนนะคะ วันนี้เจอกันที่สาขาปิ่นเกล้านะคะบรม 2/2 นะคะร้านอยู่ริมถนนจอดรถหน้าร้านได้เลยนะคะ
อันนี้ต่อ
อันนี้ไม่ต้องแล้วค่ะตัวนี้จะเป็นตัวลดผดนะคะใครที่มีผดเนี่ยสั่งซื้อตัวนี้ได้เลยนะคะแค่500 บาทนะคะ
ตัวนี้
ตัวลดผดตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอลลาเจนค่ะเติมความชุ่มชื้นให้ผิวหน้านะคะเช้านี้เราจะไม่ใช้แล้วค่ะเยอะไปแล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใสนะคะ อ่ะกดใส่มือแม่ โอเคพอแล้วเยอะแล้วตอนนี้มามีทาเยอะมากเลย โอเค
ติดนิดหน่อย
วันนี้นะคะก็พบหมอนะคะที่สาขาปิ่นเกล้านะคะเสาร์อาทิตย์ที่ปิ่นเกล้านะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะคะที่ปิ่นเกล้านะคะ
ปิด
เซรั่มราคาพิเศษนะคะก็ซื้อ4ตัวนะคะเราฟรีวิตามินให้นะคะวิตามินกินนะคะเรามีวิตามินกินให้ฟรีนะคะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราฟรีให้เลยนะคะ500 บาทนะคะ ก็ถ้าซื้อ4ตัวเนี่ยจะเฉลี่ยเหลือตัวละ400 บาทเท่านั้นนะคะ
นี่เหรอคะ
ถูกเหมือนแจกเลยนี่ค่ะไม่ใช่ค่ะอันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้ค่ะลูก อันนี้ค่ะอันนี้นะคะนี่นะคะ เซตนี้นะคะ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาทนะคะได้ฟรีนะคะตัววิตามินกินด้วยนะคะ เห็นไหมคะราคาพิเศษค่ะอ่ะ
เยี่ยมแบบ
ตัวนี้เป็นคอลลาเจนนะคะลดเลือนริ้วรอยคืนความชุ่มชื้นหลังจากที่เราทาครีมเสร็จแล้ว หน้าหมามีนุ่มไหมคะเอ็นเจ นุ่มไหม <laughs> หน้านุ่มเห็นไหมคะ
เหนียว เหนียว เหนียว
<laughs> เดี๋ยวพอเราทาเสร็จแล้ว พอตอนเช้าเราก็ต้องใช้กันแดดด้วยนะคะ
อ่ะแม่อีกคนนึงแล้วมามี
<laughs> พี่เขาชมว่าน้องเอ็นเจเก่งจังเลยค่ะ
อีกแล้ว
สวัสดีค่ะก่อนเอ็นเจบอกสวัสดีค่ะมี
สวัสดีค่ะ
พี่กุ้งทักมาว่าสวัสดีค่ะ หนูก็บอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแองจี้ด้วยนะ
Sorry. วี ไปละ
อันนี้เรารีวิวนะคะรีวิว บำรุงผิวทุกวันจริงๆนะคะก็บอกเลยนะคะว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าหมอได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ร้านตัวเองหรือเปล่านะคะก็เลยมาทาทุกวันให้เห็นกันไปเลยนะคะ ทาให้เห็นกันจะๆนะคะ มีหลายคนถามว่าทำไมผิวดูใสนะคะก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ร้านนะคะแล้วก็ confirm ค่ะใช้ดีมาก ปกติขายตัวละ 1,500 นะคะตอนนี้ลดเหลือ500 บาทนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีนะคะ
แองจี้ดูอะไรก็ไม่รู้
มา อีกคนนึงนั่งอยู่มุมนี้นะคะอีกคนนึงนั่งอยู่มุมนี้ อีกคนนึงนั่งอยู่นี่ เอ๊ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยกมือด้วยโอเคโอ้โหน่ารักมาก
ไปเก็บ
<laughs> คนเล็กนะคะอันนี้คนโต คนนี้คนโต5 ขวบแล้วนะคะแล้วก็อีกคนนึงเนี่ย2 ขวบครึ่งแล้วเราก็มีโปรโมชั่นมาแจกนะคะก็จะมีส่วนลดพิเศษนะคะในไลฟ์สดสำหรับคนที่จองนะคะลด 5,000 บาทนะคะ ลดราคาให้ 5,000 บาทเลยนะคะช่วงโควิดนะคะเราลดกระหน่ำนะคะก็ฉีดไขมันหน้าเด็กค่ะ ลดให้ 5,000 บาทนะคะ
เปิด
ใครอยากมาทำไขมันหน้าเด็กนะคะก็แวะมาได้เลยนะคะ
แต่งหน้าเลย
อันนี้เรารีวิวแต่งหน้าด้วยเลยเห็นไหมคะว่าพอหลังจากที่เราทาเซรั่มเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็สามารถทาแป้งทาครีมกันแดดแล้วก็ทาแป้งแต่งหน้าออกไปทำงานได้จริงๆเห็นไหมคะไม่เหนียวนะคะเป็นสูตรน้ำ
เอา
เสร็จแล้ว
บ๊ายบาย
เห็นไหมคะ แต่งหน้าง่ายมาก
ง่าย
ง่ายไหมคะลูก
ง่ายมาก
ง่ายมาก
เขียนคิ้ว
เขียนคิ้วด้วย
หน้า
ปัดแก้มด้วย
แก้
อ่ะเราแจกส่วนลด 5,000 บาทอ่ะ AJ พูดส่วนลด 5,000 บาทสิคะ
ส่วนลด 5,000 บาท
ในการทำ ไขมันหน้าเด็ก
ค่ะ ค่อยมา
อ่ะแล้วเราก็มีโปรโบท็อก 5,000 ได้100 ยูนิต โอเคแย่งกันแต่งนะคะ เห็นไหมคะว่าหลังจากที่เราทำหน้าไปแล้วแต่งหน้าง่ายมากเด็ก5 ขวบก็แต่งให้ได้ <laughs> เด็ก5 ขวบก็แต่งได้เห็นไหมคะง่ายมาก แค่ผิวดีโครงสร้างดีเห็นไหมคะโครงสร้างผิวดี ไม่ต้อง contour อะไรเลย เพราะว่ามาให้หมอนุ่น contour หน้าให้กลับบ้านไปลูกสาวที่บ้านก็แต่งหน้าให้คนไข้ได้เห็นไหมคะ แต่แค่อาจจะต้องลงสีให้มันเท่ากันนิดนึงนะคะ <laughs>
จะไป
โอเค หน้าเราแต่งง่ายมากจบแล้วค่ะ
จบ
จบ <laughs> เราแจกส่วนลด 5,000 โบท็อกกี่บาทคะลูก โบท็อก100 unit 5,000 ค่ะ
5,000 บาทค่ะ
ฟิลเลอร์1 cc กี่บาทคะลูก 5,000 บาทค่ะ
5,000 บาทค่ะ
ร้อยไหม 6,999 บาทค่ะ
6,999 บาทค่ะ
SuperLift 15,000 บาทค่ะ
ซุปเปอร์ลิฟ
เริ่มยากแล้ว 15,000 บาทค่ะ
15,000 บาท
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ พี่ขาทาได้เลยค่ะ พี่กุหลาบทาทั้งเช้าทั้งเย็นได้เลยค่ะ ใช้ตัวไหนก่อนหลังก็ได้นะคะ เวลาทาครีมอะค่ะ ตัวไหนก่อนหลังก็ได้นะคะ ปกติหมอก็ทาตัวไหนก่อนหลังก็ได้ แล้วแต่ลูกจะหยิบให้ ลูกหยิบอะไรให้ก็อันนั้นเลย ไม่เป็นไรใช้ง่าย แล้วก็เราจะมาคุยเรื่อง Super Lifting นะคะ ก็จะเป็นการทำ Total Face Lift นะคะ มันก็จะแตกต่างจากการทำ Mini Face Lift ตรงที่มันจะดึงยกขึ้นไปทั้งหน้าเลยนะคะ ก็คือเราจะดึงยกขึ้นไปทั้งแพรอย่างนี้เลย เขาเรียกว่า Total Face Lift Mini Face Lift ปกติมันก็จะแค่จัดกรอบหน้าโครงหน้าใช่ไหมคะ แต่ของเราเนี่ยเราจะ contour ทั้งใบหน้าใหม่เลยนะคะ ก็มีราคาพิเศษนะคะ ไหมน้ำจะมี2 generation นะคะ generation แรกเนี่ย 7,999 บาท generation ที่2เนี่ย 15,000 บาทนะคะ แล้วก็ข้อดีของไหมน้ำก็คือ 1 กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ซึ่งฟิลเลอร์ทำไม่ได้ ข้อดีข้อที่2ก็คือทำให้ผิวขาวใส ก็เป็นเรื่องที่ฟิลเลอร์ทำให้ไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะ ข้อดีข้อที่3ก็คือยกหน้าค่ะ อันนี้ฟิลเลอร์ก็ทำให้ไม่ได้อีกนะคะ
เอาว้าว
เห็นไหมคะว่าข้อดีเยอะมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยในเรื่องของการเติมเต็มด้วยนะคะ
กดได้ไหม
กดอะไรคะเลิก
กดได้ไหม
ทาแต่เซรั่มได้ค่ะ เซรั่มก็ช่วยให้หน้าขาวใส รักษาฝ้ารอยดำแล้วก็ริ้วรอยนะคะ พี่กุหลาบ แล้วเราก็มาคุยกันเรื่องไหมน้ำต่อนะคะ ไหมน้ำเนี่ยมันมีข้อดีที่ดีแบบดีมากๆเลยก็คือ
นี่จ้ะ
ทำให้ผิวเนี่ยผลิตคอลลาเจนใหม่
นี่เหรอ
หน้าเราก็จะเหมือนเด็กแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างผิวเด็ก ผิวเด็กก็คือผิวเขาเนี่ยจะมีการสร้างคอลลาเจนสร้างขึ้นมาอยู่ตลอดนะคะ แต่ทีเนี้ยพอเราแก่ปุ๊บผิวเราจะไม่สร้างคอลลาเจนแล้ว แต่เราต้องการให้ผิวเราเนี่ยสร้างคอลลาเจนอีกรอบหนึ่งกลับไปเป็นเด็กแบบนี้อีกรอบหนึ่งเราจะทำยังไง เราก็ต้องเอาไหมน้ำเข้าไป เพราะตัวไหมน้ำเนี่ยมันจะเน้นกระตุ้นให้ผิวผลิตคอลลาเจนเพิ่มขึ้นนะคะ คุณสิทธิชนันบอกว่าอยากฉีดหน้าผากมาฉีดได้เลยค่ะหมอฉีดสวยนะคะอยากได้โหนกแบบลูกไหม <laughs> อันนี้หน้าผากโหนกโหนกไหมคะโหนกค่ะ <laughs> อันนี้เรียกว่าหน้าผาก เห็นไหมคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อาหารด้านข้าง ก็อาจจะให้ดูโหนกแล้วก็เติมตรงนี้ขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะคะถ้าของผู้ใหญ่ก็เอาโหนกกลมพอดีพอดีเอาให้หน้าดูเรียวนะคะ อันนี้โชว์
จะไปกับ
<laughs> อันนี้คือหน้าแบบคุณแม่นะคะแก้มใหญ่นะคะแก้มใหญ่ได้คุณแม่ไป เห็นไหมคะว่าหน้าใหญ่ๆเราก็ทำเล็กได้ หน้าใหญ่แบบนี้ทำเสร็จก็จะเล็กแบบหมอ เห็นไหมคะ
ต่างกันยังไง
ก็หน้าเราต่างกันเพราะว่ามามีทำหน้ามาแล้ว แต่ของลูกยังไม่ได้ทำ เห็นไหมคะอันนี้หน้า before อันนี้ after <laughs> โอเคทีนี้ รอยย่นหว่างคิ้วมีคนถามเรื่องรอยย่นหว่างคิ้ว รอยย่นหว่างคิ้วอะค่ะเราสามารถฉีดไหมน้ำที่แนะนำเป็นไหมน้ำเพราะว่าแถวๆเนี้ยจะมีเส้นเลือดลองไปเปิดอนาโตมีดูได้นะคะจะมีเส้นเลือดนะคะอืดอ่ะนั่งเก้าอี้อ่ะนั่งอยู่ข้างหลังฟังมามีพูดบ้าง ตรงจุดตรงนี้ค่ะจะมีเส้นเลือดเยอะนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลาที่เราจะฉีดฟิลเลอร์เนี่ย บางทีโมเลกุลของฟิลเลอร์ค่ะมันจะหนักพอมันหนักปุ๊บมันจะไปกดหลอดเลือดทำให้เกิดเนื้อตายบริเวณนี้ก็จะแนะนำให้ฉีดเป็นไหมเพราะว่าตัวไหมเนี่ยโมเลกุลเบาแล้วก็ลอยตัวและที่สำคัญมีความคงตัวเกาะกับพื้นที่ที่ฉีดก็คือไม่ไหลย้อยไปที่อื่น ทีนี้เวลาที่โมเลกุลของไหมมันเข้าไปเกาะปุ๊บ พอมันเกาะแล้วใช่ไหมคะมันก็จะเกาะอยู่บนอย่างเงี้ยปุ๊บไม่ไหล ระหว่างที่มันเกาะเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างมันก็จะกระตุ้นพื้นที่รอบๆให้เกิดการสร้างคอลลาเจนรอบๆเป็นเหตุที่ว่าทำไมพอเราใส่ไหมน้ำเข้าไปแล้วผิวเราเลยดูเด็กลงนะคะผิวก็จะดูอ่อนเยาว์ไม่ได้ยินเสียงโอเค ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ อันนี้ได้ยินเสียงไหมคะเดี๋ยวเช็คเสียงก่อน ก็ โมเลกุลของไหมนะคะก็จะเกาะอยู่ที่พื้นที่ที่เราวางยาไว้พอเราวางไว้เสร็จทีนี้อันนี้เรายังไม่ใช้ลูก <laughs> เก็บไว้ก่อนลูกให้ พัดมาอธิบาย <laughs> มันก็จะแปะเกาะติดอยู่เสร็จแล้วมันก็จะกระตุ้นค่ะให้เนื้อเราอะค่ะผลิตคอลลาเจนเยอะขึ้น ผิวที่มันเป็นร่องลึกค่ะมันก็จะถูกฟื้นฟูทำให้มีการสร้างคอลลาเจนสร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมานะคะแล้วมันก็จะดูเด็กลง เนื้อเยื่อก็จะถูกสร้างแล้วก็ฟูขึ้นนะคะนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมหน้าเราถึงเด็กลง อันนี้เรียกว่าแปรงสีฟัน <laughs> ได้ยินเสียงไหมคะ อันนี้ถามก่อนได้ยินเสียงไหมคะ
หืม
แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ไปเจอหมอที่ปิ่นเกล้านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปปิ่นเกล้ากันแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว NJ เดี๋ยวเรามา bye bye เพื่อนๆก่อน แล้วเราก็วันนี้เราแจกโปรลด 5,000 ใช่ไหมคะ
บายบา
NJ เราแจกโปรลด
ย
5,000 ใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้เราแจกโปรโมชั่นลด 5,000 กันนะคะ ลดไปเลย 5,000 บาท อ่ะ ส่วนใครที่อยากฉีดไหมน้ำ Gen 1เนี่ยเราลดต่อไม่ได้แล้ว 7,999 บาท แต่ Generation 2 เราลดให้เพื่อนๆดีไหมคะลูก ดีค่ะ ใช่ไหมคะ
ดีค่ะ
อ่ะ เราลดให้เพื่อนๆนะคะ ลดอีก 3,000 บาทนะคะสำหรับเพื่อนๆที่โอนจองนะคะ ก็แจกส่วนลดให้ในไลฟ์สดนะคะ เพื่อนๆที่สนใจก็ inbox โอนจองนะคะ โทรหาน้องเพนได้เลยนะคะ 0943244442 นะคะ เดี๋ยวมีน้องเพนดูแลนะคะ แล้วก็นัดคิวพบหมอได้นะคะ ที่สยามแล้วก็ที่ปิ่นเกล้านะคะ NJ วันนี้เรา bye bye เพื่อนๆกันก่อนค่ะ
บายบา
bye bye คุณพีจองนะคะ
ย
พี่โสพีนะคะ bye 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 กัน
บายบาย
bye bye
บายบาย
bye bye เอาตะหลิวมาทำไม <laughs> ไปละค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันที่ปิ่นเกล้านะคะ วันนี้กับวันพรุ่งนี้ค่ะ